สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งปลา เข้าหน้าหนาวแล้ว อ้อใหญ่ไหม ตัวเบ้อเร่อเลย
ฮะ
มาเบิ่งหน้าหนาวปลาสิกินอาหารแบบใด
ไม่หนาวเลย
ฮะ เข้าแล้วหน้าหนาว
อ้าวแล้ววิ่งไปแล้วนน
โอ้ ตัวนี้ดำ ดำจุ่มกุ้มเลย
เออ
นี่ โอ้โห
เยอะไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
เจ็ดสิบแล้วนี่ ปลาดุกสอง
กินได้หลายกว่านี้อยู่
อืม
อากาศก็ครึ้มๆ
เริ่มโตแล้วเนาะ
ถ้าให้ก็กินได้หลายอยู่
เออมันก็ไม่มีกิน รออยู่นั่นเลย
ทางนี้ก็พอทางนี้ อืม นี่ก็รอกิน
ข้างสะพานนี่ก็ไม่ใช่น้อย
อืม
ๆมายัง
อืม
ไป
กำลังมา มาเรื่อยๆ
อีกหน่อยก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วนี่
มันหนาเนาะ มันหนา ปลาหนาแน่น
น้ำพวกน้ำเนี่ยไว้สาดตอนหลังตอนมันกินหมดแล้วจะได้ขึ้นมาดูดไม่ใช่ว่าสาดไปก่อน ไอแอปเลยชอบสาดน้ำไปก่อน
เออใช่ สาดไปก่อนละ ดำจุ่มกุ้มพี่น้อง
น้ำมันก็ต้องสาดตอนหลัง
สู้ดี แต่บ่ทันได้หนาวเท่าใด แต่ว่ามันก็ เป็นสีเย็นๆอยู่ จักหน่อยอยู่ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ตอนนี้ปลากะลงคักเลยเนี่ยพี่น้องเลย ปลาอืด สถานการณ์ณตอนนี้ได้ข่าวว่าปลาอืด
อืดนี่มันปลาเขามีปลานากินเนาะ
เออ
เขามีปลาค่อนกินเนาะ
ปลาขอนนะพี่น้อง แถวบ้านเขาเอิ้นปลาขอน ปลาเขาเจียวเขามันสิขอน ปลาอืดตัวเนี่ย อืด ลงอีกต่างหาก
อืดด้วยลงด้วยต่างหาก
อืม ปลาลงแถมยังอืดอีก ตอนนี้ โอ้ อาหารก็แพงอีก คืนอีก
ใครมีปลาก็จะเพิ่งรีบนี่ให้ประคองไปก่อนช่วงเนี้ย
เออ <laughs> ประคับประคองไปก่อนพี่น้องผู้ใดมีปลาก็ได้
เพราะช่วงนี้ปลามันเยอะทั้งปลานาก็ออก ปลาบ่อก็ อืด จองคิวกันยาวเหยียด
อยากขายก็บ่ได้ขายอย่างสมที่ใจอยากพี่น้องเอ้ย ล้อกันไป
ถ้า ใครชะลอได้ก็ประคองไปก่อนช่วงเนี้ยให้มันพ้น
โอ้
รอสะเดาออกก่อน
โห <laughs> สะเดากับสะเดาเถาะคือเก่า
เดี๋ยวสะเดาออกก็
อืม
ไม่แต่ช่วงนี้มันปลานาออกจริงปลาค่อนปลา
ปลาน้าหลาย ปลาหากินเขากินหลาย หากินได้ แถว ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดเขา มีปลากิน
อืม ต่างจังหวัดเขามีปลากินพี่น้อง
เขามีปลานาปลาค่อนกิน
ปลาขอน เป่งน้ำออกเขาแก้งสิ แถวบ้านต่างจังหวัดภาคอีสานเขา เวียงไปใส่ก็มีหมองหันเนาะ ฮะ
พรุ่งนี้ต้องเอาน้ำเข้าอีกไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่ต้อง
น้ำมันยุบว่ะ คือเราจะไปเติมทีเดียว ไม่ได้ ให้ดินมันอยู่แล้วก็ เติมมัน